นี่เหมียว เหมียวโกหกคุณปิติใช่ไหมลูก เหมียวส่งคลิปให้ใครดูอีกฮะ
เหมียวส่งให้คุณหมอสักการดูค่ะ แต่ดูเหมือนว่า คุณหมอจะยังไม่ได้ดู
เหมียว เหมียวลบคลิปเถอะลูกแม่ขอร้องนะ
แต่ว่าเรามีหลักฐานอยู่ในมือแล้วนะแม่ แล้วอีกอย่าง แม่ก็เป็นคนสอนเหมียวเอง ว่าถ้าเราเห็นคนผิด แล้วเรายังนิ่งเฉย มันก็เท่ากับว่าเราไปสนับสนุนให้เขาทำผิดต่อไปนะแม่
เหมียวแม่ขอทีเถอะแม่ขอได้ไหมลูก แล้วถ้าคุณปีเขามาทำร้ายลูกเขามาเอาตัวลูกไปแล้วแม่จะอยู่ยังไง ชีวิตนี้แม่ไม่เหลือใครแล้วนะแม่มีเหมียวอยู่คนเดียวอะแม่ไม่อยากเสียเหมียวไปอีกคนนะลูก
แม่ ไม่ต้องเป็นห่วงเหมียวเอาตัวรอดได้อยู่แล้ว
แล้วก็ทำอะไรเหมียวไม่ได้เขาก็จะมาทำแม่ไง ฮะ หรือเหมียวอยากเห็นแม่ตายไปต่อหน้าต่อตาเลยฮะเหมียวถึงจะยอมหยุด ชีวิตเนี้ยแม่ไม่เคยขอร้องอะไรเหมียวเลยนะลูกไม่เคยขอเลย แต่เรื่องนี้แม่ขอได้ไหม เหมียวเลิกยุ่งกับบ้านวิเชียรพันธ์ได้ไหมลูก ดีแล้วลูก เหมียวทำถูกแล้วรู้ไหม อย่าไปยุ่งกับเขาอีก
เรียบร้อยค่ะ
ขอบใจมากนะรุ่ง
ค่ะ
คุณเหมียวลบคลิปทำไม
ฮัลโหล คุณเหมียวครับ ลบคลิปทำไมครับ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะเหมียวส่งผิดเอง
แต่คุณเหมียวบอกว่าเป็นคลิปสำคัญที่ได้จากห้องทดลองบ้านวิเชียรพัฒน์นี่ครับ
เหมียวคงเข้าใจผิดนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ
เหลือเวลาอีกแค่ไหน ให้ได้ใกล้กัน ฉันจะทำให้นานมากพอ แม้